สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับเรื่องสุขภาพที่คุณส่องกระจกเห็นมันทุกวัน แต่กลับไม่เคยสนใจเลย ผมขอถามหน่อยครับ เวลาคุณแปรงฟันตอนเช้า คุณเคยแลบลิ้นออกมาดูตัวเองในกระจกแบบจริงจังไหมครับ เรามักจะสนใจแค่ว่าหน้าตาโอเคไหม มีสิวขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าผมจะบอกว่า ลิ้นของคุณนี่แหละ คือแผนที่สุขภาพที่กำลังส่งสัญญาณเตือนตรงมาจากอวัยวะภายในของคุณเลยครับ ใช่แล้วครับ ในศาสตร์การแพทย์แผนจีน เขาถือว่าลิ้นคืออวัยวะมหัศจรรย์ที่สามารถสะท้อนความสมดุลของร่างกายได้ทั้งหมด ลักษณะ สี และฝ้าบนลิ้นที่เปลี่ยนไป สามารถบ่งบอกได้ว่า ระบบไหนในร่างกายของคุณกำลังทำงานผิดปกติ มันเหมือนกับที่เรามีแดชบอร์ดรายงานสุขภาพส่วนตัวอยู่ในปากเลยครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณตื่นมาแล้วพบว่าลิ้นมีฝ้าขาวจับตัวกันหนาเตอะ อาจเป็นสัญญาณว่าระบบย่อยอาหารของคุณกำลังมีปัญหา หรือมีความชื้นสะสมในร่างกายมากเกินไป ถ้าลิ้นของคุณมีสีแดงสดกว่าปกติ ก็อาจจะบ่งบอกว่าร่างกายกำลังมีภาวะอักเสบหรือความร้อนสูง หรือถ้าที่ขอบลิ้นของคุณมีรอยหยักเหมือนฟันปลา ก็อาจจะเป็นสัญญาณว่าร่างกายคุณอ่อนเพลีย และดูดซึมสารอาหารได้ไม่ดี และนี่คือสิ่งที่ช่อง HealthDeeStory อยากจะชวนให้ทุกคนลองทำกันดูครับ แค่ลองสังเกตลิ้นตัวเองทุกเช้าหลังตื่นนอน ก่อนแปรงฟันและดื่มน้ำว่ามันมีลักษณะเปลี่ยนไปจากเดิมไหม การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณรู้ทันความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆที่เกิดขึ้นภายใน ได้ก่อนที่มันจะลุกลามกลายเป็นเรื่องใหญ่ แน่นอนว่านี่ไม่ใช่การวินิจฉัยโรคร้ายแรงด้วยตัวเองนะครับ แต่มันคือการฟังเสียงร่างกายที่ดีที่สุดวิธีหนึ่ง หากคุณพบว่าลิ้นของคุณมีลักษณะผิดปกติแบบเดิมต่อเนื่องเป็นเวลานาน ก็ควรจะไปปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจเช็คให้แน่ใจครับ อย่ามองข้ามแผนที่สุขภาพที่อยู่ใกล้ตัวคุณที่สุดนะครับ ถ้าชอบสาระดีๆ แบบนี้ฝากกดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันตอนหน้า สวัสดีครับ